ควงบอล4ครั้งติดต่อกันได้ครั้งแรกในชีวิตนะครับ 1 2 3 4 นะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้นะครับผมได้ทำคลิปนะครับก็คือเทคนิค การควงบอลนะครับ3ครั้งติดต่อกันของเนย์ม่าร์จูเนียร์นะครับ ซึ่งสิ่งแรกนะครับคุณจะต้องมี basic พื้นฐานควงบอล ที่แน่นก่อนนะครับแบบควงบอลแบบไม่ฟลุกนะครับควง inside ควงนอก outside inside outside แบบแน่นก่อนนะครับซึ่งเทคนิคนะครับให้ดูนะครับเท้าที่สัมผัสกับพื้นนะครับยืนบนพื้นนะครับมันจะต้องมีความยืดหยุ่นตลอดเวลาขึ้นและลงขึ้นและลงขึ้นเมื่อสัมผัสบอลลงมารับก็คือเมื่อบอลตกจากพื้นนะครับก็คือถ้า เรานะครับสัมผัส ลูกบอลแบบแรงๆรับรองนะครับลูกบอลมันก็จะกระเด้งกระดอนไปคนละทิศคนละทางนะครับ ดังนั้นนะครับกฎฟิสิกส์นะครับ เชิงวิทยาศาสตร์นะครับในการสัมผัสนะครับลูกฟุตบอลมันเป็นวัตถุนะครับที่เป็นยางและมีลมอยู่ข้างในนะครับเมื่อเราสัมผัสยังไงลูกบอลมันก็จะกระเด้งกระดอนไปตามน้ำหนักทิศทางที่เราสัมผัสนะครับเช่นเดียวกันนะครับในการควงลูกบอลหรือเรียกว่าท่า Around the world นะครับเราจะใช้แค่ปลายเท้านะครับไม่ว่าด้านนอกหรือด้านในก็ได้นะครับก็คือเฉือนเป็นการเฉือนเป็นการเฉี่ยวลูกบอลนะครับ ถ้าเฉี่ยวลูกบอลนะครับซึ่งเท้าหลักที่วางกับพื้นนะครับก็คือมันจะต้องมีความยืดหยุ่นเมื่อจังหวะที่ลูกบอลขึ้นเท้านะครับ ปลายเท้ามันก็ต้องเขยอขึ้นนะครับเมื่อลูกฟุตบอลตกลงพื้นนะครับ ปลายเท้าก็ต้อง เขยอลงเพื่อมารับลูกฟุตบอลเพื่อให้นะครับมันเกิดความซอฟต์ไม่สัมผัสแรงแล้วลูกฟุตบอลมันก็จะมีความเสถียรนะครับในการสัมผัสนะครับ เดี๋ยวให้ดูนะครับจังหวะขึ้นเขยอปลายเท้าขึ้น พร้อมกับเฉือนลูกบอลนะครับ จังหวะลูกฟุตบอลตกลงมานะครับก็ให้ผ่อนปลายเท้าลงมานะครับแล้วก็พร้อมที่จะมาเฉือนบอลไปเรื่อยๆแบบนี้ครับ ซึ่งก็ สิ่งสำคัญที่สุดนะครับคุณจะต้องควงบอล ให้ได้จริงๆนะครับให้ perfect จริงๆก่อนนะครับไม่ใช่เป็นการฟลุกนะครับ ก็คือเดี๋ยวได้บ้างอีกครั้งไม่ได้แล้วนี่มันคือการฟลุกนะครับคุณจะต้องควงให้มันได้จริงๆนะครับ ควง inside outside นะครับนี่ก็คือคลิปนี้ก็คือตอนที่ผมกำลังฝึกควงใหม่ๆนะครับ ซึ่งก็ถามว่ายากไหม แรกๆมันก็ยากนะครับแต่เมื่อเรารู้เทคนิคนะครับ มันก็เริ่มคลายปมนะครับมันก็ไม่ได้ยากอย่างที่คิดนะครับ สิ่งแรกนะครับคุณจะต้องลงมือทำ ก่อนนะครับคุณก็จะได้คำตอบนะครับถ้าตราบใดที่คุณไม่ลงมือทำนะครับไม่มีทางนะครับ ที่คุณจะได้คำตอบที่คุณจะปลดล็อกมันนะครับ ซึ่งทุกอย่างบนโลกใบนี้นะครับ คุณไม่สามารถที่จะกระโดดก้าวข้ามขั้นบันไดไปได้นะครับ คุณจะต้องฝึกทุกอย่างบนโลกใบนี้ step by step นะครับ ตาม step ของมันนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูนะครับ ตอนที่ผมกำลังฝึกควงบอลใหม่ๆนะครับ inside outside สลับกันนะครับ ตอนนั้นก็เริ่มที่จะว่าเออฟอร์มมันก็ดีขึ้นกว่าเดิมนะครับ แต่ก็ไม่ได้เก่งอะไรมากมายนะครับ นี่ก็คือ key กุญแจสำคัญนะครับ ที่จะทำให้คุณควงบอลได้perfect ขึ้นนะครับ ก็คือการฝึกควงนะครับ ควงนอก outside ควงใน inside ควงนอก outside ควงใน inside ควงแบบนี้ควงไปเรื่อยๆ สลับกันนะครับ ควงไปเรื่อยๆเรื่อยๆ จนคุณรู้สึกว่าเฮ้ยเราไม่ฟลุกแล้วนะครับเราไม่ฟลุกแล้วเมื่อเราไม่ฟลุกแล้วนะครับ เราก็สามารถควงบอลนะครับสองครั้งขึ้นไปเราก็จะเริ่มภูมิใจนะครับสามครั้งขึ้นไปสี่ครั้งขึ้นไปได้ไปเรื่อยๆนะครับ ก็ลองไปฝึกกันดูนะครับ ควงบอลสี่รอบได้ครั้งแรกในชีวิตนะครับ Around the world.